มาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ รางวัลพระราชทานเสาเสมาธรรมจักร ถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดในด้านพระพุทธศาสนานะครับ ที่มีการมอบให้แก่หน่วยงานหรือบุคคลทั้งภิกษุและฆราวาสซึ่งทำคุณประโยชน์ส่งเสริมทำนุบำรุงและมีบทบาทในการจรรโลงพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ
โดยเริ่มมีการมอบรางวัลนะคะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันเนี่ยนะคะ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม เป็นหน่วยงานพิจารณามอบรางวัลพระราชทาน เสาเสมาธรรมจักร คัดเลือกผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาในประเภทต่างๆ โดยผู้ที่ได้รับรางวัลจะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลเพียงครั้งเดียวนะคะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศด้านพระพุทธศาสนาสูงสุดในชีวิตเลยล่ะค่ะ
ครับธนาคารกรุงเทพนะครับในฐานะสถาบันการเงินซึ่งให้ความสำคัญกับการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาประจำชาติผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานนะครับโดยมีกิจกรรมที่เด่นชัดและเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนอันประกอบด้วยการจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานการจัดพิธีฉลองพระปริยัติธรรมเก้าประโยคการจัดกิจกรรมนำคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานเข้าถวายสักการะและทำสามีจิรกรรมนะครับสามีจิกรรมนะครับหรือว่าขอขมาต่อกรรมการมหาเถระสมาคมและพระเถระผู้ใหญ่ในเทศกาลเข้าพรรษาด้วยนะครับ
เมื่อวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ธนาคารกรุงเทพโดยนางสาวพจนีคงคาลัย ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ เป็นผู้แทนธนาคาร เข้ารับรางวัลพระราชทาน เสาเสมาธรรมจักร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทสมาคม องค์กร มูลนิธิ และหน่วยงานที่มีกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งธนาคารกรุงเทพนับเป็นสถาบันการเงิน และธนาคารพาณิชย์แห่งแรกแห่งเดียว ที่ได้รับรางวัลพระราชทาน เสาเสมาธรรมจักรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันเป็นเครื่องสะท้อนถึงความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่ได้มุ่งมั่นดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบ โดยสร้างสรรค์คุณค่าที่ยั่งยืนต่อสังคม ด้วยการส่งเสริมและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตามนโยบายตามนโยบายด้านความยั่งยืนของธนาคารมาตลอดระยะเวลา แปดสิบ ปีค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะ